หนึ่งในคำถามที่เพื่อนๆถามกันมาเยอะมากเลยนะครับว่าเวลาที่แทง side จะต้องเผื่อเหลี่ยมไหมซึ่งในการแทง side เราจะเผื่อเหลี่ยมหรือไม่เผื่อเหลี่ยมองค์ประกอบมีหลายอย่างซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือในเรื่องของความเร็วคิวหรือว่า speed คิวนั่นเองครับวันนี้ผมจะลองยกตัวอย่างการแทง side เผื่อเหลี่ยมกับไม่เผื่อเหลี่ยมให้เพื่อนๆดูนะครับอย่างลูกนี้ตั้งในเหลี่ยมเกือบตรงหรือว่าเหลี่ยมเจ็ดส่วนแปดซึ่งลูกนี้ผมจด side มาทางด้านซ้ายแต่ออกคิวเบาลูกนี้ก็ไม่เผื่อเหลี่ยมเล็งไปที่เหลี่ยมลงเจ็ดส่วนแปดแล้วก็ออกคิวไปเลยครับ มาที่ชมพูลูกนี้ตั้งในเหลี่ยมประมาณเจ็ดส่วนแปดเหมือนเดิมและจดคิวทางด้านซ้ายเหมือนเดิมนะครับแต่ลูกนี้ผมจะออก speed คิวให้เร็วขึ้นผมก็ต้องเล็งเผื่อเหลี่ยมไปในเหลี่ยมเต็มใบเลยครับ มาดูลูกแดงลูกนี้กันอีกครั้งนะครับผมจะกลับมาใช้ speed คิวที่ช้าลงลูกนี้ก็เล็งไปที่เหลี่ยมลงเจ็ดส่วนแปดไม่เผื่อเหลี่ยมแล้วก็ออกคิวไปเลยครับลูกขาวก็ทำงานแบบนี้ครับปิดท้ายกันที่ลูกดำลูกนี้นะครับจด side ทางด้านซ้ายเหลี่ยมเกือบตรงเจ็ดส่วนแปดลูกนี้ผมออกคิวเร็วก็จะเล็งไปที่เหลี่ยมเต็มใบแล้วก็ออกคิวไปเลยครับลองไปซ้อมกันดูเล่นสนุกให้สนุกครับ